มาชวนเข้าไปข้างในบอกไปเข้าไปข้างใน เดินไปเลย เราไม่กลัว เพราะเราคือแฝดสาม กอดแม่ไว้ลูกกอดแม่ไว้สองข้างเลย เราไม่กลัวหรอก <laughs> เขาบอกให้กินลูก ไปทางไหนคะเนี่ย เร็วเร็วเร็ว กลัวไหมลูก เขาบอกให้กรีดลูก ปริศนา อย่าถีบเขาก็พอลูกอย่าถีบเขาก็พอ กอดแม่ไว้ลูกแต่ว่าว้ายไปทางไหนเนี่ย อ๋อไปทางนี้ไปทางนี้ เดินดีๆลูกเดินดีๆลูก เว้นเดย์เว้นเดย์ เย็นจัง เกือบเตะพี่เขานะลูกเกือบเตะพี่เขานะลูก ว้า อ่าไปลูกไปยืนตรงนู้น
แค่นี้ป่าวะ
โอเคขอบคุณค่ะ ไปยืนตรงนู้นหน่อยเร็วๆไปยืนตรงนู้นหน่อยถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ถ่ายรูปก่อนเร็วสาว
ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น อาหารมาลูกถ่ายรูปหน่อยโอเคบ๊ายบาย กลัวไหมลูกน่ากลัวไหมบอกเร็วกลัวมากค่ะ ทำนี้เลยทำนี้เลย โอเคขอบคุณค่ะ มา เอออย่างนั้นแหละเอากลัวที่สุดเลยน่ากลัวที่สุดเลยแห่เลยแห่เลย วิ่งเข้ามาเลยวิ่งเข้ามาเลย เออ หันมาหันมา